เฮ้ย มันมีตัวตาม เก๊สมเดย์ไม้นี้แหละ
เฮ้ยจริงดิ
พี่จะสอนความเป็นเทพ
ไหนไหนไหน
ทักทาย FC ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมี่ วันนี้ค่ะเมมาอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ มาที่นี่เราก็ต้องนึกถึงเทพปลาช่อนค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเมย์จะให้เขาพาเมย์เข้าหมายตกปลาค่ะ
เบื่อจริงๆเลยคนแก่พูดเยอะไม่ยอมเข้าสักทีนี่เย็นแล้วนะเนี่ย
จะรีบไปไหนมาทักทายคนดูก่อนเร็วๆ
นี่ทุกคนมาแต่ละทีนี่ทำให้สมเดย์วุ่นวายตลอด
เอา
ไม่ว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว
เดี๋ยวเมื่อเช้านี้กูเหนื่อยกว่า กูเหนื่อยกว่ามึงอีก
อ่ะปะเดี๋ยวพาไปหาช่อนจะบอกแล้วรับปากว่าเดี๋ยววันนี้พาไปหาช่อนไง
เออ มันต้องอย่างนี้แหละ
ก็แค่ให้ ตามมา
เนี่ยอยากได้แค่นี้แหละ
ซอยขาทีๆด้วยโอ้โหหมุนใหญ่เลยอะ
เออ
นี่ประมาณ2-3 แสนขอสักหมื่นก็ได้ ไป นี่
เรือนี้ใช่ไหม
เรา มากับผู้ช่วยเก็บเหยื่อ
โอ้โหเขาเป็นไต ครับโอ้โหไปรถ
เรามากับผู้ช่วยเก็บเหยื่อใครที่อยากรู้ก็ไปดูที่ช่องหน้ากลมสมเดย์เขาจะเป็นคน
โอ้พี่ขายของไปอีกโอ้ดูเบทำหน้าดิโอ้
โอ้ ย
เขาจะเป็นคน
นี่ คือแบบ
นี่ช่องกูปะเนี่ย
เออ ไป
นี่มาทุกคน เหมือนจะพูดผิดช่องอะ
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเทพ
นี่ลงได้เลยปะพี่ลงเลยนะ
มา
ใช่ไหม รอกุ้งดีๆนะ พร้อมลุย ให้เสียจ๊อบแห่งลุ่มน้ำวัดเขาตะเกา
เทพปลาช่อนลองดูซิว่าหมายตรงไหนเนี่ย ตีเข้าไปแล้วได้ตัวแน่นอน
ทุกตรง
ทุกตรงเลยเหรอ
ทุกตรง อ่ะ
จริงปะ
จริง
งั้นเทพปลาช่อนต้องทำให้ดูสักหมายหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูเลยไอ้ลูกน้อง <laughs> เดี๋ยวรอดูเลยไอ้ลูกน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเห็นป่ะมันขึ้นอยู่น่ะเห็นไหม
อุ้ยนี่เรากำลังแข่งกันเลยนะแล้วเราสีแป่นเหมือนกันด้วยนะ
ดูซิดูซิดูซิมันจริงของใครก่อน เฮ้ย มีอาการไหม
มี
อาการอะไร
ปวดตด
<laughs> ใครสอนให้หัวเราะแบบนี้วะถามจริง ฮะ
ลงเรือน้อยลอยวน นายสายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบาน
วันนี้ถ้าสมเดย์ เทพปลาช่อนอะ
ทำไม ทำไม ทำไม
<laughs> ทำให้พี่รอดแห้วได้ ทำให้พี่ได้ตัวเดี๋ยวพี่เลี้ยงหมูกระทะเอา
เฮ้ย ถามจริง
เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ย สมเดย์อะ เลี้ยงหมูกระทะพี่อย่างเดียวเลย
เอาวะ
พี่ไม่เคยได้เลี้ยงสมเดย์เลยอะ
เอาวะ วันนี้แหละได้กินหมูกระทะฟรีแล้วเอาวะ
แต่พี่ต้องได้ตัวนะ
เอา ใครก็ได้ดิ
ไม่ใช่พี่ต้องได้ตัวดิ จะมาใครก็ได้ได้ยังไงล่ะ
มันอยู่ที่ฝีมือหรือเปล่างั้นนะ
โอ้โห โคตรดุเลยอะ ยุงป่าปือ เทพปลาช่อน
สายไม่ตอนมันสายปุ๊บมันกระโดด
ก็บอกว่าใจเย็นๆ
เทพปลาช่อนทำอะไร
มันโดดเว้ย
ส่งก่อนสิ
ส่งแล้ว
เฮ้ยส่งแล้วปาล์มจังหวะมันกระโดด
พอส่งแล้วมันโดด
ปาล์มกินข้างในใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างในกอเลยพี่
โอ้ยจัดไปนี่ต้องถามเทพนะ
จ๊อบพันนั้นแหละ
ไหน รอ เอาย้ำไว้ย้ำไว้ เฮ้ยเอาไหมล่ะ ตามเร็ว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 
ใจเย็นตรง
ส่งแล้ว
ดึงปลายคันขึ้นหน่อย
เยอะเช็คไหมว่าอยู่ไหม
ดูปลายคันดึงให้ตึงดึงให้ตึงเห็นถึงตัว
อยู่เปล่าอยู่เปล่า
เก็บกอเก็บสาย
ก็เก็บสายวัด
กอเก็บสายให้ตึง
อยู่เปล่า เทพยังไง ไม้นี้แหละ พี่จะสอนความเป็นเทพ
ไหนไหนไหน
<laughs> ฮะ
มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้สถานการณ์ตึงเครียด
ชอบจุดนี้สวย
หุยหุยหุย
เทพ เทพพี่บอกแล้วว่า ไม้นี้พี่จะสั่งสอนเทพไง ปลาช่อนมันตกอย่างนี้นะเทพ
อะไรวะ ไม่อ่อยให้ก่อนหรอก อ่อยให้ก่อนหรอก
เทพเมื่อกี้เทพส่งอะไรอะเทพส่งสายอะไรอะเทพ
อ่อยให้ก่อนหรอก
ส่งสายอะไรเมื่อกี้
อ่อยให้ก่อนหรอกปล่อยไปตัวแค่เนี้ย
อ่อยองอ่อยอะไรตัวเล็กตัวใหญ่มันก็กลืนหมดไงเห็นไหม
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กปล่อยไปปล่อยไป
เนี่ย เนี่ย
ไปไปไปปิดคลิปกลับบ้านกลับบ้านนอนแล้วพอละ พอ
โอ๊ยปลาช่อนเพชรบุรีมันตกอย่างนี้เองเว้ย
มันก็ตกแบบนี้ทั้งนั้นแหละได้ก็ปล่อยมันไป
ว่ายังไง
พอเลิกเลิกตกต่อตกต่อ
ว่ายังไงเทพ
ตกต่อตกต่อ
เมื่อกี้เห็นเทพวัดแบบตึกตักตึกตักคืออะไรอะ
อ่ อยให้ก่อน
ฮะ นี่พี่
ไม่เขาหาทีเดียวเขาหาไซส์ใหญ่
นี่พี่ตัดไม้เดียวพี่ส่งทีเดียวพี่ติดเลย
พอ
ส่งกี่ทีเมื่อกี้
กูเขินแล้วเนี่ย
โอ้โห
อ๋อโอเคยอมให้ก่อนเดี๋ยวดูอีกตัวนึงตัวใหญ่
เดี๋ยวดูหน้าปลาช่อน
เดี๋ยวขอดูก่อนใช้สีอะไร
สีส้มค่ะ
ว้าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวน้องจะเอากบยางแก้ขันสีน้ำพูไป ล่าตัวใหญ่ให้ดูเห็นปะ
ของพี่กบยางสีส้มนะคะ
เอาไปตัวน้อย
ตัวน้อยอะไร สมเดย์เร็ว เนี่ยถ้าสมเดย์ได้ตัวใหญ่กว่านี้พี่เลี้ยงหมูกระทะ
ไม่ต้องยังไงพี่ต้องเลี้ยงอยู่แล้วไม่ต้องมาตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วหนึ่งตัวพี่บอกว่าพี่ได้ตัวพี่เลี้ยง
เฮ้ย เป็นเทพเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยจะมาแบบนี้ไม่ได้มันต้องใหญ่กว่านี้
อะไรวะไม่ได้คือเอาศอกอะคนละ
<laughs> ตีซ้ำเลยนะ โอ้โหเหลี่ยมเทพ เฮ้ยมันมีตัวตามเก๊สมเดย์เฮ้ยโอ้โหเห็นไหมน่ะบุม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 วนน้ำใส่เนี่ย
เฮ้ยจริงดิ
เอาเฮ้ยเฮ้ยขัดไหมนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ เฮ้ยน่าเห็นไหมมันบ้วนน้ำใส่อ่ะ มันตัดสินใจอยู่ว่าจะกัดสีไหนไง
รออยู่รออยู่ ชมพูเรา
ส้มยังไงก็ต้องส้ม
ต้องชมพูแล้ว
ส้ม ส้มเอาไหมล่ะโอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะ
ว้าย ว้าย พี่เมย์
เฮ้ย เกะสมเดย์
ส่งมาส่งมาเข้าใจส่งว่าส่งสัก3 วิอ่ะเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวโอ้โหหูอื้อไปข้างแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
ฮะ
สมเดย์พี่อะส่งแล้วแต่มันบ้วนทิ้งก่อนไม่เห็นหรอเนี่ยดูปลาเป็นบ้าตกปลาเป็นไหมเนี่ยเทพเนี่ย
ไม่อ้างอ้าง อ้าง
เทพ
อ้าง
เทพเทพอยู่ที่นี่มากี่ปีเนี่ยเทพไม่รู้หรอ เฮ้ย ต้องมีตัวสิตรงนี้ ใช่ไหม กัดดังเกลือบ
ดังเกลือบเลยเหรอ
เนี่ยตามอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
ทุกไม้เลยวะ
สงสัยต้องเปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย
ทุกไม้เลยวะ ทุกไม้เลยวะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเลยมาเลยมาเลยมาบรับ
อะไรบรับ
ตกน้ำ นี่แหละข้างโกกโกกกเดี๋ยวนะเทพดูนะไม้นี้แหละเนี่ย
เฮ้ย
ดูนะไม้นี้แหละเนี่ย
เฮ้ย
ดูนะไม้นี้แหละเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยพี่ได้อีกแล้วเดี๋ยว วู้ฮู้ ช่อนเพชรบุรีมันกัดข้างกอกบ โอ้ยตกปลาอะไรเนี่ย
ย่าเปล่า ช่อนเพชรบุรี ไหนหน้าตาเป็นยังไงอ๋อ ช่อนเพชรบุรีหน้าตาแบบนี้
เฮ้ยทำไมมัน
ดังกรึบอะไรนะ
ทำไมหน้าตามันแปลกๆวะ
อะไรนะกัดได้ไงดังกรึบกัดดังกรึบ
กัดดังเกลือบ
กัดดังกรึบไหนตรงไหนนะตรงไหนนะ
เมื่อกี้มันติดแล้วเห็นเปล่า
ตรงไหนนะ
แต่มันติดหญ้าไงมันก็เลยหลุดเมื่อกี้เนี่ยมันติดแล้วจริงๆเห็นเปล่าเห็นมันกัดเปล่า
กัดดังกรึบ ไม่สนแล้วไม่สนแล้วสีอะไรนะเฮ้ย
โอ้โหยะ สีส้ม
ตากล้อง เปลี่ยนเป็นกบยางแก้คันสีส้มได้เหรอวะ มองสีส้มหมานเกิน
มันอยู่ที่คน
อ่ะนะ
เฮ้ย
อ่ะนะ
เฮ้ย
อ่ะนะ
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเหรอตัวใหญ่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่เหรอ โอ้โหมันเอาจนได้อะ ห
เมมี่คะปลาช่อนน่ะหาแต่ละทีเขาได้หาตัวใหญ่ๆรู้ปะ
น้ากลมสมเด็จหุ้ยปากเบลอเลยว่ะ เฮ้ยมันได้ตัวใหญ่ว่ะ
เอาช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนเร็ว
ฮะ แกล้งมันก่อน เอายังไงวะเนี่ยตัวใหญ่เอาขึ้นเรือเลย หูย
พี่เมย์เอาดีดีดีอุ้ยแป๊บ
โอ้โหย โอ้โหยมันกดทีมันเอาตัวใหญ่มาเลยอะ
พี่เมย์น้องบอกแล้วว่าตกแต่ละทีอะอย่าเอาตัวเล็กบอกแล้วอ่อยคืออ่อยให้ก่อนเข้าใจปะ
อะไร ได้ทีเอาใหญ่เลยเว้ย
มันตกต้องตกไซส์นี้อันนั้นอะไซส์เด็กๆคือตกคือปกติสมเด็จตกทุกวันพอได้เจอไซส์นี้ก็
อะยังไงกันต่อไงต่อ
แบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับไซส์แบบนี้อะไรเงี้ย
เหรอเมื่อกี้เห็นนั่งหน้าแห้งอยู่
ตกปลาช่อนแต่ละทีทุกคนต้องไซส์นี้
โอ้ย
บอกแล้วไอ้ชมพูลูกรัก
อะยอม
เจอ เปลี่ยนไปใช้กบยางแก้คันสีชมพูซะสีส้มมันไม่หมานแล้ว
เฮ้ยของพี่เน้นกัดถี่ สีส้มเน้นกัดถี่สีชมพูเน้นกัดตัวใหญ่ไง
อ่ะสรุปอ่ะโอเคดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่จะไป
เดี๋ยว
อันไหนดีก็ไม่ดีล่ะ
ทุกคน ขอเปลี่ยนเรื่องก่อนเมื่อกี้มีคนบอกสมเดย์ว่า
ฮะ อะไร อะไร
ถ้าสมเดย์พาให้พี่มาได้ตัวพี่จะเลี้ยงหมูกระทะอ่ะสมเดย์พามาให้พี่เมย์ได้ตัวปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ได้สมเดย์ต้องได้ตัวใหญ่กว่าพี่ยังไงก็ต้องให้ได้ตัวโอ้โหทุกคนคือทีนี้ยังไงพี่เมย์ก็ต้องเลี้ยงสมเดย์ได้ทั้งตัวใหญ่แล้วก็พามาให้เมย์ได้ตัวลูกกระจอกไป
เอา โอ้ลูกกระจอกด้วย
คนมันเทพ
ถ้าพี่ไม่สร้างแรงบันดาลใจให้สมเดชจะได้ตัวไหมมันต้องเป็นความดีถ้าพี่ไม่สอนส่งสายสมเดชจะได้ตัวไหม
ไม่เกี่ยวคน ไม่ มันเป็นเทพที่มา
อ่ะวันนี้ยอมวันหนึ่งแล้วกันเทพปลาช่อน
บอกแล้วว่าเทพปลาช่อนตัวจริงหน้าตาแบบนี้เล็กๆเขาไม่ตกกันโอเคปะแล้วอย่าลืมหมูกระทะด้วยล่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยจ๊อบนะคะนี่ ที่เป็นไต่เรือนะคะ พาเราไปเจอปลาช่อนหมายเด็ดมากเมื่อกี้นี้บอกเลยโคตรเด็ด
บอกด้วย ว่าใครตกได้
โอ้โหเอาได้อีก
บอกด้วย
ได้ทีขิงเลยนะ
บอกด้วยใครตกได้
ปกตินี่มันหน้าหงอยทุกคลิปอะ
ก็ไม่มีอะไรแค่จะบอกว่าตกได้ปลาช่อนตัวใหญ่อะไรเงี้ย
นี่โอ้โห โถฟุกหลอกฟุกหลอกโถนี่ได้จากกบยางแก้คันหลอก
แต่ถ้าตัวให
ถึงรอดแห้วมาได้
ญ่ต้องสีชมพูทุกคนกบยางแก้คันสีชมพู น้ำเหนือ
ถ้ากัดทีๆต้องกบยางสีส้มนะคะทุกคน
น้ำเหนือน้ำเหนือสิ
น้ำเหนือ แล้วที่สำคัญเลยนอกจากจะได้จากกบยาง ได้จากคันใบสัน AM ด้วยว่า คันละ890 บาทใครอยากได้ก็สั่งซื้อที่สมเดย์ได้นะคะ
อ่ะแล้วกบยางตัวเท่าไหร่
อ้าวส่วนกบยางนะคะตัวละ125 บาทนะคะ
นี่เราใช้ไซส์พี่ใช้ไซส์อะไรวะ
มี 5 สีให้เลือกอันนี้ไซส์7 เซนถ้ารวมขา
ไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ไซส์ใหญ่เลยถ้าเป็นตัวใหญ่จะแถมไอ้ใบสปรินท์
แล้วก็ขามีขามามีขาติดกบหนึ่งตัว
มีขาติดกบ1ตัวสำหรับตัวใหญ่แต่ว่าถ้าตัวเล็กจะมีขาสำรองให้อีก1ขาแล้วก็มีใบสปรินท์เปลี่ยน
อืม อืม
แต่วันนี้เราใช้
เราถอดขาออก
ใบสปรินท์เราถอดขาออกนะคะใช้ใบสปรินท์แทน
อืมนี่ก็ชงจังเลยใน
นี่
ปะกลับไปกินหมูกระทะกัน
ตากล้องเนี่ย
ฮะ
กลับไปกินหมูกระทะกัน
เอาเลยเหรอ
เอาเลย อากาศเย็นๆอยากกิน ปะ ลาก่อนทุกคน
เฮ้ยไม่ปิดช่องโอ้โหไม่ลาคนดูบ้างวะ
โอ๊ย ลืม
เออเอา
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเมมี่แล้วก็ช่อง
หน้ากลมสมเดย์ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
ไปกินหมูกระทะไปกินหมูกระทะ
ว้าย
ให้กินหมูกระทะฟรี